สวัสดีค่ะ พบกับป.4 เช่นเคยนะคะ กับรายการ B2S Home Sweet Home สนุกกับกิจกรรมทำที่บ้าน นะคะ วันนี้นะคะในช่วงของ Family Time ป.4 ก็มีกิจกรรมดีๆ ให้คุณน้องคุณหนูที่อยู่บ้านนะคะและอาจจะมีความแบบเบื่อ เพราะว่าไม่มีอะไรทำนะคะ มาทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ กับเมนู Non Baking ที่แสนจะง่ายค่ะวันนี้กับเมนูที่ชื่อว่า Chocolate Truffle นะคะ กับเมนูที่ชื่อว่า Chocolate Truffle นั่นเองค่ะ วันนี้ส่วนผสมนะคะก็มีแบบ ไม่กี่อย่างเองนะคะ วันนี้มีส่วนผสมทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะคะ หลักๆเลยก็คือ 1 นี่เลยค่ะ โคอาล่ามาร์ชช็อกโกแลตแบบนี้นะคะโคอาล่ามาร์ชช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ B2S นะคะ สามารถ inbox มาที่ Facebook Thailand นะคะ Facebook B2S Thailand ของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ซื้อไปเลยค่ะกล่อง 20 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ อันที่ 2 ก็คือนมข้นหวานค่ะ ตัวนี้ปอสีเลือกซื้อที่เป็นสูตรนมสดธรรมดานะคะ ตัวนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกซื้อรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่ต่างๆได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันที่ 3 ก็คือผง cacao หรือผงโกโก้นะคะ ที่เป็นผงโกโก้สำเร็จ ซึ่งหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เทใส่จานไว้เลย และอันที่ 4 ก็คือจะเป็นตัวท็อปปิ้งนะคะ วันนี้ปอสีเลือกใช้ที่เป็น cashew nut ก็คือ เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ตัวของแครนเบอรี่อบแห้งนะคะ ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาเป็นว่า มาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำเราต้องทำยังไงเอ่ย ล้างมือนะคะ นี่เลยค่ะ ล้างมือก่อนนะคะ กับ แอลกอฮอล์ของเราแล้วก็ใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือไปเลยนะคะ วันนี้เป็นเมนูที่เป็น non baking นั่นแปลว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้อง concern ในเรื่องของการที่แบบน้องๆต้องไปผ่านเรื่องของเตาอบเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของความร้อนต่างๆนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมาก แบบแค่อึดใจเดียวก็ได้รับประทานแล้วนะคะ โอเคค่ะ แกะโคอาล่ามาร์ทนะคะ แบบนี้เลยเทใส่จานนะคะ ทั้งหมดตัวโคอาล่ามาร์ททำไมปอถึงเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีไส้ที่เป็นช็อกโกแลตอยู่แล้ว ดังนั้น การที่มีไส้ช็อกโกแลตเนี่ยมันจะทำให้ตัวทรัฟเฟิลของเรานั้นจับเป็นก้อนได้ง่ายนะคะ นี่เราก็บี้ไปค่ะ บี้ให้ตัว โคอาล่ามาร์ทของเรานะคะ ละเอียดนะคะ ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากนะคะ เพราะว่า มันจะช่วยให้เรื่องของการมี texture เวลารับประทานนะคะ ยิ่งแบบมี texture ต่างๆกันคุณน้องคุณหนูก็จะได้มีความสนุกสนานเอ้าเราทานแบบนั้นแบบนี้อะไรต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ ตัวช็อกโกแลต ไส้นะคะ มันจะช่วย ยึด ตัวคุกกี้ของโคอาล่ามาร์ทเนี่ยให้เป็นก้อนนะคะ โอเคเมื่อแบบบี้ได้พอประมาณแล้วนะคะ บี้เป็นพอประมาณแล้วเราก็จะเทในส่วนของนมข้นหวานลงไปค่ะ ไม่ต้องเทเยอะนะคะเพราะว่าปอศรีเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะ concern เรื่องของความหวานแล้วก็ พลังงานแคลอรี่ต่างๆนะคะซึ่งอาจจะ ไม่มีประโยชน์กับน้องๆหนูๆในช่วงที่แบบน้องๆกำลังเด็กอยู่นะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ concern ในเรื่องของ มีน้องที่แบบแพ้กลูเตนเนาะคุณพ่อคุณแม่สามารถไปหา แป้งนะคะที่เป็น gluten free ได้ตามร้านค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตได้เช่นเดียวกันเพื่อนำมาทำนะคะ นี่นะคะแล้วก็บีบไปเลยค่ะ mix ส่วนผสมให้ทุกอย่างจนรู้สึกว่ามีความหนืดพอประมาณ แล้วก็ ปั้นเลยค่ะให้เป็นกลมๆแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่สามารถ ช่วยน้องๆหนูๆทำได้นะคะก็จะไซส์ประมาณนี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้ ถ้าลูกชิ้นเนาะ ทรัฟเฟิลแล้วก็โยนลงไปในผง cacao ของเราได้เลยนะคะ ปั้นเลยค่ะช่วยน้องๆปั้นเนาะ ตัวโคอาล่ามัด1กล่องนะคะ20 บาทของเรานะสามารถปั้นทรัฟเฟิลได้ประมาณ4ลูกนะคะ แล้วเวลารับประทานเนี่ยก็คือต้องเน้นย้ำน้องๆนิดนึงว่าอย่าทานหมดเพราะว่าเรื่องของความหวานเนาะอาจจะแบบ ทานวันละลูกหรือวันละ2ลูกเท่านั้นก็พอแล้วเพราะว่าพลังงานที่ได้ก็ถือว่าจำเป็นต่อการที่น้องๆใช้ อยู่บ้านนั่นเอง นะคะแล้วก็อย่าลืมเน้นย้ำว่าทานเสร็จแล้วต้องยังไงต้องแปรงฟันด้วยนะคะ แบบนี้ ข้อดีของการใช้โคอาล่ามาร์ทก็คือเราไม่ต้องเติม นมข้นหวานเยอะจนเกินไปนะคะเพราะว่าตัวช็อกโกแลตที่มีอยู่ในโคอาล่ามาร์ทเนี่ย มันช่วยให้ตัวการปั้นเนี่ยมันเป็นก้อนได้ง่ายอยู่แล้วแบบนี้ค่ะ1กล่องโคอาล่ามาร์ท จะปั้นได้ประมาณ4ลูกแล้วก็คลุกกับผง cacao ไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ คลุกไปเรื่อยๆเลยค่ะจนรู้สึกว่าทั่วลูกแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปไว้ในกล่องทัพเปอร์แวร์หรือกล่องภาชนะสูญญากาศได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ค่อนข้างจะเร็วเพราะเป็นเมนูที่ง่ายไม่ต้องผ่านการอบต่างๆให้ยุ่งยากนะคะแล้วก็มาไว้ในกล่องเนาะ นี่ลักษณะของทรัฟเฟิลของเรานะคะ ถือว่าเป็นเมนูที่ง่ายมากคุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยน้องๆหนูๆอยู่บ้านก็ทำร่วมกันได้เนาะ สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะแล้วก็โรย ตัว cashew nut หรือตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค1กล่องถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะครับเพราะว่า ผง cacao นั้นมันเป็นแบบผงเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูผลงาน ที่ทำกันนะคะ โอเค นี่จ้า ตัวนี้ก็จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ เพราะตัวโคอาล่ามาร์ชมีหลากหลายรสนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเลือกซื้อได้แล้วก็นำมาทำกับน้องๆหนูๆได้ที่บ้านเช่นเดียวกันค่ะ โอเคนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมเราต้องพกมาสนะคะ แล้วก็ต้องมีอะไรมีสเปรย์แอลกอฮอล์หรือจะเป็นเจลก็ได้นะคะ วันนี้ป.4 ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำเช่นเดียวกันนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ เวอร์88 นะคะ Waterless Hand Cleansing Gel นะคะ เป็นเจลล้างมืออนามัยแบบไม่ใช่น้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้30 มิลเนาะตัวนี้ 30 มิลนะคะ 35 บาท 1 ซอง 35 บาทนะคะ 1 กล่องแบบนี้บรรจุ 6 ซองนะคะ บรรจุ 6 ซองปกติจะอยู่ที่ราคา 210 บาท วันนี้ B2S นำมาจำหน่ายเพียง 199 บาทเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 33 บาทต่อซองนะคะ ถ้าซื้อแบบกล่องแบบนี้ แต่พิเศษมากกว่านั้นค่ะ B2S นำมาจำหน่ายต่อท่านนะคะ 1 คน 1 สิทธิ์ ซื้อได้ 3 กล่องแบบนี้ก็คือ 18 ซองนั่นเองนะคะ อยู่ที่ 630 บาท แต่โปรโมชั่นเด็ดมากค่ะ จาก 630 บาท ลดเหลือ 510 บาทนะคะ ลดเหลือ 510 บาทนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ 18 ซอง 1 ซองใช้ได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ inbox มาได้เลยนะคะ หรือจะซื้อที่ www.b2s.co.th ก็ได้นะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เอาเป็นว่ากิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ กับรายการ B2S Home Sweet Home ก็จะมีมา on air เรื่อยๆ เลยผ่านFacebook B2S Thailand แบบนี้นะคะ ก็ stay tuned นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ป.4 ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ